สวัสดีครับหัวข้อที่1ความคลาดเคลื่อนทางยาความหมายความสําคัญในหัวข้อนี้ขอพูดในประเด็นนิยามและความหมายนะครับก่อนที่จะกล่าวถึงความหมายของความคลาดเคลื่อนทางยาขอย้อนกลับไปเมื่อ460ปีก่อนคริสตศักราชฮิปโปคติสผู้ที่รับการยกย่องว่าเป็นผู้ให้กําเนิดวิชาแพทย์สมัยใหม่ เป็นบิดาแห่งวิชาการกับแพทย์ได้เขียนคําปฏิญาณขึ้นมาชุดหนึ่งเราเรียกสันส้นๆว่าฮิปโปเคติคอสคําปฏิญาณนี้ฮิปโปเคติสกาหนดให้ลูกศิษย์ทุกคนที่สําเร็จวิชาแพทย์จากฮิปโปเคติสต้องกล่าวคําปฏิญาณนี้และยึดถือเป็นแนวปฏิบัติในคําปฏิญาณนี้ใจความสําคัญคือให้ยึดถือผู้ป่วยเป็นสําคัญและดูแลปฏิบัติต่อผู้ป่วยอย่างเอาใจใส่ หนึ่งในคำปริยานั้นใน,เป,นเป็นคำปริยาแรกคือถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า first do no harm มีความหมายว่าขอให้การกระทำใดๆต่อผู้ป่วยหรือการละเว้นการกระทำใดๆต่อผู้ป่วยให้คำนึงถึงประโยชน์ให้คำนึงถึงว่าไม่ทำให้เกิดโทษแก่ผู้ป่วยเป็นหลัก ล่าวถึงความหมายของความคาาเคลื่อนทางยาก่อนนะครับความคาาเคลื่อนทางยาคือความค่าเคลื่อนที่เกิดขึ้นในระหว่างกระบวนการรักษาพยาบาลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวยาในกระบวนการใช้ยาเพื่อการรักษาผู้ป่วยกระบวนการใช้ยามีเป็นวงจรนะครับเริ่มตป้งแา่การสั่งใช้ยาการคัดลอกคาสั่งใช้ยาสารผู้ป่วยใหญ่นะครับเพื่อส่งต่อไปอยังห้อง่ายยา การจ่ายยาและการบริหารย,ยาสารผู้ป่วยใหนความคลาดเคลื่อนนี้อาจจะนําไปสู่การใช้ยาที่ไม่เหมาะสมและเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยความคลาดเคลื่อนทางยาเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงและป้องกันได้นะครับเรามาวิเคราะห์จากนิยามที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับจากคํานิยามความคลาดเคลื่อนทางยานั้นมีประเด็นสําคัญ ที่จะต้องทําความเข้าใจก็คืออันที่หนึ่งครับ <painted S 2> ความคาดเคชื่อทางยาเป็นเหตุการณ์ที่สามารถหลีกเลี่ยงหรือป้องกันได้อันนี้สําคัญมากนะครับความคาดเคลื่อบางอย่างเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะป้องกันได้ยากหรือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่สามารถจะคาดเดาได้แต่ความคาดเชื่อทางยาเป็นความผิดความผิดพลาดนะครับเป็นสิ่งที <Said> ่เกิดขึ้นที่สามารถที่จะป้องกันได้ ันที่สองครับผลของเหตุการณ์ที่เกิดความคาดเคลื่อนนี้อาจจะนําไปสู่การใช้ยาไม่เหมาะสมอาจจะเป็นหรือไม่เป็นอันตรายต่อผู้ป่วยโดยตรงก็ได้นะครับแต่ถึงแม้ไม่เป็นอันตรายก็จะเป็นความคาดเคลื่อนที่จะต้องเรามัดระวังและป้องกันข้อ3ครับความคาดเคลื่อนทางยาเกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งหรือหลายสาเหตุก็ได้นะครับ สาเหตุหลักๆก,ก็คือสาเหตุทางด้านบุคคลครับไม่ว่าจะเป็นการพลั้งเผลอการขาดสมาธิหรือการไม่ปฏิบัติตามวิธีการปฏิบัติที่ถูกกาหนดไว้ในด้านผลิตภัณฑ์ครับยาหลายๆตัวมีความคล้ายคลึงกันไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของยาหรือชื่อของยาที่คล้ายคลึงกันซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดความผิดพลาดในการเลือกใช้ยาหรือหยิบใช้ยา หรือสาเหตุในเรื่องวิธีปฏิบัติครับทางองค์กรทางสถาบันบริการสุขภาพอาจจะไม่มีแนวปฏิบัติการสั่งถ่ายยาที่เป็นมาตรฐานที่ละเอียดพอนะครับหรือไม่มีแนวปฏิบัติในการส่งต่อข้อมูลหรือแนวปฏิบัติในการตรวจสอบยืนยันข้อมูลที่เกิดขึ้นจากการกระบวนการทํางานหลายๆขั้นตอนต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เราต้อง ยึดไว้เป็นหลักนะครับว่านี่คือลักษณะสําคัญของความคลาดเคลื่อนทางยา